มาแบบผมพร้อมแล้วตอนนี้แบบผมพร้อมมาก
เลยพร้อมมากเลยเหรอพร้อมสุด
ได้แล้วพร้อมแบบพร้อมสุด
ๆเอ้ยเอ้ยสวัสดี Jusia นะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ๆสวัสดีอากล้วยฮะวันนี้เรามาเล่น collab กับอากล้วยนะคะวันนี้
อืมใช่แล้ว อันนี้บอกบอกบอกคนดูยังว่าเราเล่น deck อะไรกันวันนี้
บอกแล้วแบบว่าวันนี้เป็น deck ปิ๊บกับทอยเหรียญล้วน
ฟิปเหรอฟิปเหรอไม่ใช่ทอยเต่ากับทอยเหรียญเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทอเต่าทอยเหรียญเมื่อกี้มึนเมื่อกี้มึน
โอเคโอเคโอเคโอ้โห
แบบว่า
เฉียดเฉียดทุก
เล่นกับจานหมีฟิปมาไงก็เลยแบบ
อ่ะ
มันมันคายในสมอง
อ๋อโอเคเฮ้ยแต่วันนี้จันมีฝากมาด้วยนะบอกถ้าปราบ Jusia ได้เดี๋ยวให้หนึ่งพัน
เอ้ย โอ้โห ล้มมวยแล้วแบ่งกันคนละครึ่งเหรอ
หนึ่งพัน Robux เฮ้ยน่าสนใจ
เออ
เฮ้ยแต่ให้หนึ่งพัน Robux ไง
หนึ่งพัน Robux นี่มันห้าร้อยบาทเลยนะเว้ยล้มมวยแม่งเอาไปแบ่งกันคนละครึ่งอีอี
<laughs> ได้เหรอใช่เหรอ เฮ้ยไหนๆก็เล่นแล้วมาเราไปเต็มที่ดีกว่า
เอ้ยจานหมีพูดไม่จริงหรอกจานหมีขี้โม้อะ
แต่แต่ก่อนเริ่มนะ เอาจารย์อีกกี่โมงเหรอแต่แต่ก่อนเริ่มนะผมมีให้จูเลือกผมมีอยู่สอง deck
เฮ้ย
คือมันมันเหมือนกันแหละสอง deck แต่ก็อัตราส่วนผสมของของ deck มันไม่เท่ากันอ่ะมันมีหนึ่งกับสองอ่ะซ้ายกับขวาอะจูเลือกอันไหนอ่ะ
คือแบบมีเปรี้ยวนำกับหวานนำใช่ปะ
เออประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะรสชาติแบบต่างกันเล็กน้อย
งั้นเอาเอา เอาขวาเอาขวา
เอาขวาโอ้โหขวานี่ของดีเลยนะ
ของดีเลยเหรอ
ขวานี่ของคอนเทนต์เลยนะเออมีแต่การ์ดคอนเทนต์อ่ะบอกเลย
แต่แบบเราไม่เลือกโต๊ะใช่ปะเราแบบไม่เหมือนจันหมีใช่ไหมจันหมีบอกว่าแบบการเลือกโต๊ะเนี่ยมันแบบทำให้ทอยเหรียญมีผลด้วยนะ
เอ้ย เออไม่ต้องหรอกเอ้ย
เดี๋ยวพี่ขอเลือกโต๊ะก่อนด้วยความที่แบบพี่มือเทพมือทองเนี่ย
ต้องเลือกด้วยเหรอ
เออเลือกด้วยการเลือกโต๊ะในยูกินี่สำคัญนะคือถ้าไม่เลือกโต๊ะเนี่ยทอยหัวก้อยนี่คือแบบได้ก้อยรัวๆนะจูรู้ปะ
เฮ้ยไม่จริงหรอกจานหมีขี้โม้ จานหมีขี้โม้อะใช่ปะ
จริง แบบเขาเขาเลือกไปเขาก็ทอยแพ้อยู่ดีอ่ะเออ
เออ มาเริ่มเลย duel เลย
แล้วใครทอยได้ อ้าวกล้วยได้
มาแล้วไงผมไง อ่ะผมให้เล่นก่อนเลยผมเป็นคนใจดีอยู่แล้ว
เอ้ย เขาอยากได้การ์ดเยอะกว่า
กับ VTuber นี่ ใจดีผมเป็น VTuber ไงสู้กับ VTuber ผมต้องใจดีอยู่แล้วจริง
โอ้โห
อุ้ย การดดีครับการดดีการดดีทางนี้การดดีมาก
แล้วผมได้มาผมก็ทอยเหรียญเลยนี่คาร์บอเบต
เอ้ยดวงนี้ผมมานะ
เอ้ย
เห็นว่าบอกแล้ววันนี้ผมมานะนี่สองก่อนเลย
ยังยังยังผมผมมีใบผมมีใบ
อ่ะ ระวังสองรอบติดนะอ่าโอเคแบ่งแบ่งกันคนละใบโอเค
อ่าเรานี้ได้เรานี้ได้ โอ้ไม่ไม่คนละใบแล้วนะ
แบ่งกันคนละใบ
อ่างั้น
แบ่งกันคนละสองใบอะ
ขอแบบว่าทำการแบบเซตเซตหนึ่งแล้วแบบผ่านผ่านเลยนี่เป็น play safe play safe
เฮ้ย เส้นหนึ่งแล้วผ่านเลยเหรอ ของจริงด้วยว่ะของจริงอ่ะได้เลย draw ก่อนอุ้ย พอดีการบนมือมันเยอะมากเลยอะจู
แบ่งมาให้สักสามใบก็เลยนะ
สงสัยจะได้ สงสัยจะได้หนึ่งพัน Robux จากจันหมีแล้ววะ
เอ้ยหนึ่งพัน Robux เร็ว
<laughs> แย่แล้ว <laughs> เริ่มเหิมเกิมแล้วอ่ะแย่แล้วจูทีแล้วมันติดมันนิสัยขอลงไปนี้ไปก่อนเลย มิสจัดนี่เล
ฮันแน
ย่ นี่ เอ้ยอย่าบอกนะว่ามีเหมือนกันไม่มีหรอกขอชิมก่อน
มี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 
ขอชิม ขอชิมไปหนึ่งทีได้ปะ
เอ้ย เดี๋ยวขอลองหน่อยได้ปะอันเนี้ยกำแพงหนามอ่ะ
ขอชิมไปหนึ่งที
เออ ทอยเต่าเลย
ไอ้ใบนี้ เอาจริงเหรอใบนี้ผมเพิ่งเอาออกมาเองนะแต่ไอ้เด็กทอยเต๋าอ่ะ <laughs> ถามจริง
จริง แต่แบบเราเชื่อมั่นเราเชื่อมั่นในดวงไงแบบว่ายังไงมันก็ได้แล้วปะ
อาจจะต้องผ่านมิดจัดก่อนนะ
เอ้ย
เออมิด มิดจัดถ้าทอยได้หัวสองจะ negate การ์ดได้แต่ว่าไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> โดนไปก่อน
แต่แบบว่าไออันนี้มัน activate ช่วง standby phase ไง
ใช่มัน turn หน้าของจูไงงั้นรอไปก่อนนะ รอผมเซตการ์ดไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน เฮ้ยดูการ์ดเซตเยอะมากบอกเลย
โอ้
นี่เป็นไง
โอ้โห
สามใบเลยต้องสั่นกลัว เอาละ ผมมีสองแผ่นป้ายระหว่างจูกับ
งั้นเราก็แบบมาวัดกันด้วยกันทอยเต่าก็เลยแบบทอยสามอ่ะมันต้องออกสามแล้วปะ
มันนอกสามได้แต่ว่าขอ negate ก่อนอุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอา
โอ้ออกสี่ โอ้จิ้มลม
เอ้ย เฉียวไปนิดเดียวแล้วเฉียวหัวไปนิดเดียวไม่ได้นะ
อ่างั้นแบบคับออฟเบดอีกแล้ววะ เออคับออฟเบดอีกรอบ
จะเอาอีกแล้วเหรอ อ๋ออันนี้ Couple of Ace มาดิก้อยตึงๆ
ใช่
เฮ้ยหัวอู
แบบดว้งดีดวงดี
ได้สเปรย์แล้วได้จั่วสองเหรอ
เออ ไข่ละโมบชัดๆอ่ะ
โอเคเอาไปเลย
ไอ้ยะ
โอ้สำหรับคนดวงตึงนะอันนี้
แต่ละใบ งั้นเราแบบว่า ตัวนั้นตีแรงอ่ะ
ใช่ตีแรงไงมันมิดจัดไง
งั้น อันนี้อันนี้อ่า ตีสองพันนะ
เออ แต่มันต้องแต่มันต้องไอ้นี่นะทอยเต๋าตอนเปลี่ยนข้างนะ
ใช่แต่ว่าเราแบบเคลียร์ตัวใหญ่กันไงเออเคลียร์ตัวใหญ่ก่อน
เอา โอ้เคลียร์ตัวใหญ่กว่าเนาะ งั้นเดี๋ยวเอานี่ไปก่อน <laughs> เอานี่ไปก่อนนี่สเกล
เฮ้ยอย่าอย่าทำแบบนั้น
ใจ เอาหกมาสี่อ่าเรียบร้อยนิ่ม
โอ้
<laughs> เรียบร้อย ตายแล้ว
เฮ้ยเขาเขาจะแบบเหิมเกิมเกินไปหรือเปล่า
<laughs> สงสัยมันวันของคนดวงแข็งอ่ะวันนี้สงสัยผมจะดวงแข็งกว่าแล้วอ่ะ
โอ้
น้องบอกว่าช่วงนี้คุณกล้วยไม่ค่อยแพ้ VTuber ซะด้วยดิ
โอ้ช่วงนี้เขาเหิมเกริมมาก
เออเดี๋ยวให้ให้เลยให้จั่วเลยเอามาให้จั่ว
อ้าวให้จั่ว
ให้จั่วด้วยอ่ะ
เอามาดีเอามาดี
เออเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเออ แล้วให้จั่วจริง <laughs> เมื่อกี้พูดเล่นนะโถ่เอ้ย
ไม่เราก็แบบเจ้าเจ้ากันไงแบบเทิร์นเทิร์นแรกแบบให้กล้วยจั่วไง
อ่ะให้ตั้งโจมตี
โอ้เราตั้งตีด้วย
ตั้งโจมตีให้เลย เอ้ยให้จั่วจริงเปล่า อุ้ยได้จั่วจริงอีกต้องเช็คต้องเช็คทุกคืนอู้แย่แล้ว
อืมการล้นมือเนี่ย
โอ้การเยอะอะเราตั้งกันไว้ก่อนเพื่อความตัวแล้วกันแล้วเราก็ตีกันไปเลยป่ะนี่เราตีไปเลยนี่ตีไปเลยเป็นไง
โอ้ยเหิมเกิมมาก
ไม่มีหรอกนะปานงปานี ปานงปานีไม่มีนะจังหวะนี้ กับ VTuber คุณกล้วยเอาจริงเสมอช่วงหลังวันนี้
ช่วงหลังนี้เขาทรงตึงว่ะทุกคน
หมอบเลย ใช่ผมตึงสุดๆตึงแบบว่าหนังยางแบบว่าที่กำลังโดนดึง
โอ้โหระวังตึงเกินมันนะขาดังเปี้ยนะ
<laughs> เชี่ยระวังโดนระวังขาดด้วยอ่ะ
เอ๋
อ่ามาดูดิดูดิดูดิ
นี่มาเลย
อ่าดูดิดูดิ ขอโจรเหรียญก่อน
อ่า
แปะเอาไม่โดนสักที
ห้าอ่าแล้วเอาได้จาแตก
<laughs> ไม่โดนสักที อ้าว
เรียบร้อยลูกศิษย์จันห้มี
ใจจ้าไม่ได โด
บอกแล้วว่าแบบ
น
ได้ได้จาของจันหมีอ่ะมันไม่ได้กิน Jusia หรอกเว้ยนี่กล้วยแบบใส่มาด้วยโอ้โหเสร็จเลย อ่างั้นเรามา
ได้จ้าก็ไม่ได้อ่ะอุ๊ย สไนฮันเตอร์
จานใส่จานใส่ ขนาดนั่งคอนเทนต์ฟลิปจานก็ยังใส่เลย
มันมีโอกาสนะดิมันมีโอกาสโดนนะดิอันเนี้ย
ใช่มีโอกาสโดนไงแต่แบบยิงไง
อุ้ยมีนั้นด้วยเหรอ Twin Barrel
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
จริงเหรอเอาเลย
อ่าอ่า
ยิงยิงมา อ่ะเลยหนึ่งไงบูดเลยเรียบร้อย
อ่ะยังก่อนยังก่อนยังมีอีกยังมีอีก
เฮ้ยเอาอีกก่อนโอ้จะกดจะหมดมือมาเนี่ยจะกดจะหมดมือมาเนี่ยเอามาดิมาดิมาดิ
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ เออ เออเออเออ
อ่าหนึ่งอีกแล้วไงบูดอีกแล้วไง สงสัย
ยังก่อนยังก่อน
สงสัยว่ะ เฮ้ยจะเอาหมดมือจริงๆอ่ะ
มันมันต้องออกสักรอบแหละมันต้องออกสักรอบแหละ
ไม่ยอมจริงๆว่ะ เขาไม่ยอมจริงว่ะหนึ่ง
อ้าว
เลิกเถอะจุ๊บเลิกเถอะเป็นห่วงสุขภาพมือนะ
ทำไมมันทำไมมันเป็นไงวะทุกคนมันมันเกิดอะไรขึ้นวะ อ่ะงั้นใบนี้แล้วกันอ่ะ นี่
เอ้ยผมดวงแข็งกว่าไง
ลดพลังลดพลัง
ได้เลยมา อ่าแล้วสองไงอ่าก็ยังไม่ได้ไง
เอ๊ะ
ไง
โอ้ผมบอกเลยว่า
อ้าว
ผมผมยังไม่ยอมอะแต่ผมขอ special summon กัน
เอ้ยระวังคลิปมันสั้นนะจู นี่นะโอ้ยโอ้โหแต่แต่ทอยตึงแต่ทอยตึงอยู่ทอยตึงอยู่ไปจั่วสองอีก
ยังยังคลิปยังไม่สั้นคลิปยังไม่สั้น เราเน้นเสียวเน้นเสียวไงเน้นเสียว
เอาอีกแล้ว อีกแล้ว
อ้าวมันต้องได้สักรอบเหรอวะ มันต้องได้สักรอบเหรอวะ เออเออ ทำไมมันไม่ได้เหรอเฮ้ยล็อกล็อกหวยป่ะเนี่ย
เออ อยู่หนึ่งสามรอบหนึ่งสามรอบติดแล้วนะ
ไม่สามแล้วกล้วยสี่แล้วเนี่ย
สี่รอบสี่รอบ เย่แล้ววะ จันหมียืนยิ้มอยู่บนสวรรค์แล้วตอนนี้
แย่แล้วอ่ะการล้มมวยเป็นจริงเหรอเนี่ย
อ่า เอาไงดีนะ งั้นเราลงไปด้วยเลย Snipe Hunter นี่เลยโจพี่ก็มี
เอ้ยจะโชว์ของเหรอ
โชว์ของเลยตีเข้าไปเลยตีที่ Snipe Hunter ตรงนั้น
อย่าไม่โต
ก่อนที่มัน นี่ไงอุ้ยไม่มีหรอไม่มีหรอไม่มีหรอโอเคต่อยเลย
ไม่มีแล้วเมื่อกี้ใช้ไปแล้วเกลือด้วย
โอ้โห แล้วใช้เกลือไปตั้งสี่ครั้งโอ้โหมือมือหายไปเยอะเลยนะ
โคตรแย่อ่ะ
โคตรเกลือเลย เอาเป็นว่าจบเทิร์นเลยก็แล้วกัน จูต้องรอลุ้นตาหน้านะตอนทอยเต๋าทำลายมอน
เราเราแบบ โดนตัวบทมาให้แพ้แล้วเนี่ยแปลกๆเออนี่ทอเต่าโชว์เลยแบบสามหรือห้าก็ได้ตอนเนี้ย
<laughs> โดน อ่าลอยเต๋าโชว์เลยอ่ะขอโยนเหรียญก่อนขอตึงๆสักหนึ่งที
อุ้ยบ้าน่ะ
เรียบร้อยไง อ้าว
ชิบหายแล้วพี่น้องชาวไทย
เอาละ
ชิบหายหมดแล้ว
เอาละ จูเปลี่ยนใจยังทันตาหนึ่งให้คุณกล้วยก็ยังทัน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวถ้าคลิปนี้แบบหลุดไปช่องกล้วยนี่ไม่ได้เลย
โอเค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 มามา เออเออมา
ขอแบบต่อยหน่อยนะไม่ไม่ต่อยจัดด้วยต่อยตัวเนี้ย
เอ้ยอร่อยด้วยนั่นขอเปิดการที่บอกอยู่สไปเดอร์ลูเลตโต
เออ เฮ้ยสไปเดอร์รูเล็ตฮับเลยพอหรือเปล่า
ขอ <laughs> มันคงไม่ถอยได้หนึ่งเหมือนจูหรอกมั้งผมนี่ผมเล็งนี่เลย สี่ไง
จริงนะครับสี่เหรอ
จะให้ไปตีตัวหนึ่ง
เอ้ยบ้าน่ะ
หรือไม่ก็ห้า negate negate attack แล้วก็ทำลายแล้วก็ลด life ไงมาไปหา
โอ้อันนั้นมันก็แบบด้วงดีเกินไปแล้วเปล่า
โอ้เรียบร้อยทำลาย
เอ้ย โอ้แย่แล้วอะทุกคนแบบแย่จนแบบแย่มาก
พอดีว่าเรื่องแข่งดวงเนี่ยคุณกล้วยไม่แพ้ใครอยู่แล้วยิ่งทอยเหรียญนี่คือผมไม่ได้โม้นะทุกคนผมเคยพิมพ์เอาไว้ในคลิป ตอนไปเล่นกับจานหมีบอกว่าผมถนัดทอยเหรียญมากกว่านะจานเจอได้
บ้าดา
ได้เวลาแล้ว Jusia ใช้ความสามารถของ Snipe Hunter
อ้าวคุณกล้วยคุณแบบ
ทิ้งไอ้งวง จิ้มเล
ทอยเต๋าเหรอ
ย
ผมบอกแล้วนะว่าใส่การ์ดที่เกี่ยวกับทอยเต๋านี่ไง
ทอยเต๋าเล ย เอ้ย
คนโดนในเกต
ไปดี
เฮ้ยบ้าด่าเฮ้ย
เอ้ยขอก่อนเลย ว่าไปเรียวเลย เด็กเกต อ่ะ
อ้าว
อ่ะแล้วได้หกเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรเรามีชีวิตอยู่บนความ
ไอตัวนี้มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่เลยเหรอแม่งออกแต่หนึ่งกับหกเนี่ย
เรามีชีวิตอยู่ความเสี่ยงจูไป Snipe Hunter อีกตัว
เดี๋ยวอยู่ตัวนี้นะ
เอ้ยไม่หยุดไม่หยุดไม่อยู่แล้วหยุดคุณกล้วยไม่อยู่แล้วคุณกล้วยผู้พิชิต VTuber มาแล้ว
ชิบหายแล้วเขาเหิมเกอมากเลย
ไปเลย ไปเลยพันห้า direct attack เลย นี่เลยแล้วก็ไปมิจ้าโจมตีโดยตรง
แย่แล้วอ่ะ เอ้ยพี่เฮ้ยขีดมันจะสั้นไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยคลิปมันจะสั้นเอานะ เหลือเจ็ดร้อยแล้วเจ้า
ชิบหายแล้ว
เหลือเจ็ดร้อยแล้วเจอจบเธอ อย่าชอบเลยครับ
มันจะมีอะไรให้เซฟชีวิตจะได้ไหมเนี่ย
ได้เวลาแล้วจันหมีอย่า อย่าลืมนะจันหมีหนึ่งพัน Robux
โด เอ้ย ขอแบบสามตึงๆได้ปะสามตึงๆอ่ะ
ไหนเอ้ยสามตึงๆเหรอ เอาเลยขอซะหน่อย
เฮ้ยบ้า
เรื่องอะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยววันนี้ดวงเขาตึงจริงๆครับ
โอ้โห เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างขอขอหัวบ้าง
โอเคเอาบ้างเหรอเออมาเลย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 รับคำท้ารับคำท้าเสมอ
ขอยิงซัดขอยิงซัด โอ้แตกโอ้แย่ละแตก
อ่า แย่แล้วโจ สองใบนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สองใบนั้นคืออะไรอ่ะ อ้าวเลยมาให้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 เออ
กล้วยเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่า
ใช่จูคลิปมันจะสั้นเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสิ่งที่จันหมีไม่เคยเคยได้ก็ได้จูจูอ้อนพี่หน่อย
เอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นเอ้ยจูเอาไงจูเหลือเจ็ดร้อยละเอาไงเอาไง
ๆยังยังมีการ์ดที่เซ็ตอยู่สองใบมันยังช่วยชีวิตได้
เอ้ยจริงก็เนี่ยจริงก็เนี่ยไม่เชื่อหรอก
เออรู้จักไหมใต้ก้นหีบหรือเปล่า
เออ เอ้ยมีด้วยเหรอไม่ไรก็ มีด้วยเหรอไม่ไรก็ดีว่ะ
แบบมันมันมันก้นหีบเพราะว่ามันกากเกินเลยไม่ใช้
ขอ อ่าเราก็เสี่ยงมีชีวิตอยู่ความเสี่ยงบ้างเอ้ยทิ้งเลย
เอออยู่ด้วยนะ อย่านะ เอ้ย
ทิ้งเลย ไม่ตายก็ดีว่ะขอร้องหน่อยเอ้ยไฟแล้วนะ
เอ้ยเล่นเปิดเลย ยิงแดมยิงแดม
ยิงมาเลยยิงมาเลย อ้าวมาหนีด้วย
เฮ้ย
นี่ว่าไม่โคตรตึงอ่ะเรียบร้อย
เออมันไม่ใช่แล้วเหรอมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว
อ่าแล้วโดนด้วยไงจู เพื่อความปลอดภัยจู ยังใช้ได้อีกนี่แน
เออมันไม่ใช่แล้วมัน่แบบเนี้ยไม่ใช่แล้ว
โอ้ เจอ วันนี้นะที่คุณก็จะต้องกระฉ่อนไปไกลถึงแดน
โอ้ยแย่แล้วแมตช์นี้มัดนี้โศกมาก
ถึงแดนเหนือ เออ เออไม่เป็นไร หนึ่งพันหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็สี่ไปไงเออ
เออแย่แล้ว
เอาละจูโอกาสสุดท้ายแล้วจูสามารถอ้อนวอนผมได้นะว่าแบบเอ้ยอย่าพึ่งเลยนะคุณกล้วยอย่าพึ่งขออีกหนึ่งเทิร์น
เอ้ย ไม่มีหรอกไม่มีหรอกคลิปคลิปนี้ไม่สั้นหรอกคลิปนี้ไม่สั้นหรอก
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะไม่ใช่นะโอเค ต่อยเลยดีเล
โน
ย มีป่ะไม่มีมันตกเป็นแถวอะไรไม่มีจู
ไม่มีไม่เหลือแล้วหมดแล้ว
ในเมื่อโอกาส ในเมื่อโอกาสได้จูปล่อยหลุดมือไปแล้วก็คงช่วยไม่ได้แล้วจูขออนุญาตโจมตีโดยตรง
เอ้ ยแต่ว่าแบบดิวดิว
ใจเล็กไอ้แก
Robux เราแบบแบ่งคนครึ่งกันอยู่นะอ่า
ได้เลยได้เลย ได้มาเมื่อไหร่นี่แบ่งกันคนครึ่งนะโอเคปะ
คือถ้าแบบกล้วยทอยเหรียญตึงขนาดนี้ก็ให้กล้วยชนะไป
อย่าอย่าลืมนะครับทุกคนพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับจานไหนหนึ่งพัน Robux
นี่ฮะแบบจานไหนหนึ่งพัน Robux อ่ะ
เออจะจะได้เอามาแบ่งกับจูคนละครึ่ง
โอเคมามาแบบว่าเมื่อกี้มันจบไวๆเดี๋ยวเราแบบเป็นแมตช์พิเศษซึ่งแบบว่ากล้วยก็จะมีแมตช์พิเศษเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็น่ตาตาแรกใช่ไหมตาแรก
ใช ใช่นี่เป็นตาแรก
แบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะคะเนี่ยแบบว่าเป็น monster ปกติแล้วก็ได้สวมใส่ทั้ง deck นะคะแบบสำหรับคอนเทนต์นี้ที่แบบว่าเป็นพิเศษเป็นแมตช์ special
คือเราเน้นเบ่งกล้ามไงตอนนี้คือเราเน้นเบ่งกล้ามสู้กันแล้ว <laughs> เราไม่ใช้สมองแล้ว
เออแต่แบบ เรื่องเบ่งกล้ามนี่สู้กล้วยได้หรือเปล่าเนี่ยแบบสู้ไม่ไหวนะ
เออดูดูภาพที่จูวาดผมก็แบบอืมกล้ามเยอะเลยนะ
เออกล้ามเยอะแขนรีบขาสั้นโอ้โห
พร้อมแล้วก็ไป
วีเชฟเอ้ย
อ้าว
วีเชฟ
แล้วผมทอยตึงด้วยไงผมมันทอยตึงแล้วอ้าวผมเริ่มคนที่สอง ไอ้จูเริ่มก่อนเหมือนเดิม <laughs> ผมทำหน้า
เอ้ยคุณจะโอทีเคป่ะหมอ
sigma boy ได้ว่ะเนี่ยกิกาเชดอ่ะอืม
ซิกมาบอยเข้ามาตอนนี้
มาอุ้ยอืม
เอ้ยแล้วผมบอกเลยมือผมป๊อกแล้วผมใส่สูตรผมบอกเลย
เฮ้ยใช่อ๋อโอ้โหอะไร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 
นี่โนเวอร์ไนท์เวทสวมใส่ Noble Arm ไม่โดน target จากเอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้าม Mage Power นี่
โอ้ย
แล้วก็แบบเพิ่มพลังอีกพันหนึ่ง นี่แล้วก็แบบ
โอ้
หมดหน้าตักหมดหน้าตัก
โอ้ โอ้ยใส่หมดมือเลยอ่ะจู
เออผมแบบทุ่มสุดตัวทุ่มสุดตัว
จูคลิปคลิปมันจะสั้นเอานะ
เอ้ยไม่เป็นไรผมแบบผมมาหายชัยชนะ
ดอเลยโอ้ ย สงสงสัยผมใส่ <laughs> เวทสงสัยน้อยไปวะ
ผมบอกแล้วคุณไม่รอดแน่คุณก้อย
โอเคจู ผมอาจจะยอมเจ็บปวดเล็กน้อย
เอ้ยตั้งตีเลยเหรอ
ผมตั้งโจมตีเลยแล้วผมก็ใส่นี่เลยมิสบอดี้ผมเป็นอมตะ
อ๋อ ไม่ถูกสำหรับการต่อสู้
เดี๋ยวตาหน้าผมก็ตั้งกันไงจูแบบว่า <laughs> รอ <laughs> รอจนกว่าการ์ดจะครบ
อ้าวแล้วแย่แล้วไงอย่างงี้แบบการ์ดหมดเด็กหรือเปล่า
<laughs> ผมก็รอจนกว่าการ์ดจะครบไอ้เจ้า
ยังก่อนให้ผมบู๊แบบสุดเลยผมตีเข้าไปเลย
โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ ดอกเดียวเกือบตายอะเหลือเก้าร้อยอ่ะโอ้ยเกินไป
เหลือแปดเหลือเก้าร้อย เออถ้าแบบเป็น Mage Power นี่คุณจบแล้วนะเนี่ย
รอเลยอุ้ย อ่าไม่ได้ไม่ไหวอะจูไม่ไหว <laughs> ตั้งกันกัน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
อ้าวคลิปยืดเลยจังหวะนี้
ตั้งกันก่อนตั้งกันก่อนเดี๋ยวคลิปมันจบไวไปนะจู ไม่เอานะมันจบไวมากเลยนะ
แย่แล้วอ่ะเราเราไม่มีตีจ่อด้วย
<laughs> จบเลยเดี๋ยวผมรอนะผมรอสวนทีเดียวนะจูผมรอสวนทีเดียวนะรอการ์ดผมครบก่อนนะ
แย่แล้วอ่ะ ที่หายแล้วอย่างงี้เอาไงเดียวเนี่ย เคาะเคาะก่อนเคาะก่อน
เอ้ย ไม่ไม่กล้าให้บูชยาเรียกบูอายมาเลยอ่ะบูอายจะเวทตะก้อนอะไรเงี้ย
ไม่มี แบบไม่ให้ไม่ให้
โถ่จั่วเลยโอ้ย แย่แล้ว <laughs> แย่สุดๆเลยแย่สุดๆไปเลยงั้นเราก็ขู่ไงเราขู่จูได้ไงเราก็ขู่ไปก่อนหนึ่งใบ
จั่วอะไรอ่ะ
มีเหมือนกันนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขู่ไว้ก่อนอย่าให้ผม จั่วชิ้นส่วนเอ็กโซเดียได้ครบนะจูอย่านะ
คุณจะจั่วอะไร
อย่าเดี๋ยวนะดิ ผมจะจั่วเวทได้ครบห้าใบไงจูถ้าผมจั่วเวทครบได้ผมก็
บ้าน่ะ จะทำงานเลยเหรอ
ผมก็พลังมากกว่าจูอยู่แล้วป่ะ เออ แบบทั้งวันน่ะผมให้ได้ทั้งวันน่ะตอนนี้ ผมมีทั้งวันน่ะ จั่วเลย <laughs> จั่วเลยแย่แล้ววะ
เฮ้ยแบบอย่างนี้ทั้งวันก็ยังไหว
อุ้ย เอายังก่อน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 หมอบหมอบขู่ก่อน <laughs> ยังก่อนยังก่อนดูยัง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 
เฮ้ยเขาร้ายกาจมากเลย
ยังไม่ จบเตือนก่อน <laughs> จูผมมาแล้วอ่ะการ์ดที่มันจะพลิกเกมอ่ะ
โห แย่ว่ะ
การ์ดที่มันจะพลิกเกมของ
เกมเกมย้วยน้ำลายจะยืด
เกมเนี่ย <laughs> เกมอะไร เกมที่มันจะพลิกน่ะ มันต้องเผ็ด <laughs> เอากลพลิก
โอ้ไม่ใช่ละแปลกๆแล้วเผ็ดคนละพริก
มาเลย รอ เอ่ม อืม เดี๋ยวนะขอขออ่านเพื่อความชัวร์ <laughs> เพื่อความชัวร์ เอาล่ะจูผมว่าได้เวลาแล้วล่ะ ได้เวลา
อะไรอ่ะ
<laughs> ได้เวลาเมกะหมอไปจู
เอ้ยเพิ่มพลังตาม
เมกะหมอ
original เหรอ
ไม่พอโดนเลย <laughs> จบละจบละเราก็เจียมเจียมไปก่อนแล้วกัน
จบแล้ว
<laughs> ไม่ได้เหรอ
อ้าว
โอ้อุตส่าห์ตื่นเต้นมาโถเอ้ยอุตส่าห์ตื่นเต้นไม่นะ
ไม่เพิ่มตาม original ต่างหากนี่ไงตีเออตีไปมาเข้าเลยว่ะ
ไม่นะ เออ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> รอก่อนนะรออีกหนึ่งใบนะ
ค่อนข้างเหงาเลยอ่ะ
รอ อุ้ย ไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วตานี้ผมบอกเลยจูไม่เหงาแล้วได้เวลาแล้วจู ตั้งโจมต
ตีทำไม
ี แล้วก็ใส่ขวานซิ่งไง <laughs> ขวานซิ่ง
เฮ้ยแต่แต่มันไม่พออยู่ดีเปล่าเฮ้ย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 
พอพอมันพอเจอ มันพอส่งอีกตัวด้วยเลยดิไม่กลัวหรอก
แต่ผมบอกเลยว่า
ไม่มีหรอกนะการ์ดอีกทีหนึ่งอ่ะ
คุณคงคำนวณไม่ถึงใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ใช่มันมีการ์ดดาบอยู่เพิ่มพลังโจมตีตามในช่วง damage step
เขาว่าทำไมนิ่งจังวะ <laughs> ทำไมนิ่งจังวะไปไหนวะ
เอ้ยผมแบบผมเอ้ยใบขวาสุดแต่ที่เป็นดาบม่วงๆอ่ะ
โอ้โหไอ้ดาบที่ใส่มาใบสุดท้ายอะนะ
เอ้ย ใช่ในช่วงในช่วง
โอ้โห
damage step เพิ่มพลังโจมตีตามเท่าตัว อ่า
โอ้โหไอไอเราไอเราก็นึกว่ามันเป็นดาบโง่ๆดาบโง่ๆที่ใส่มาเพื่อพลังโจมตีเฉยนี่ก็ไม่ได้อ่านเลยนะเนี่ย
เอ้ย ก็ ก็แบบบางบางคนมันไม่ค่อยได้ใช้ไงมันก็เลยแบบดูเป็นดาบปกติแต่ว่ามันเพิ่มพลังเท่าตัว
อ่าเรียบร้อย อ๋อ เราไม่ได้รู้เลยอ่ะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยคิดจะไว้เลยนี่นิ่มเลย
นิ่ม นิ่มอ่ะเรียบร้อย
ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ก็แบบ
อ้าวไม่ได้ดูไง
วันนี้ก็แบบมีอีกตาไงอีกตาที่ช่อง Bitonger ใช่ไหมตาแบบช่องคลิปกล้วย
ได้ไปดูช่องนั้นได้ครับได
จะแบบ
้
ใครอยากรู้นะคะว่าแบบตาต่อไปเป็นไงก็กล้วยเขาจะทวงคืนจะชนะหรือเปล่า แบบไปชมได้ที่ช่อง Bitonger
ใช่ถูกต้องครับผมไม่ถนัดเบ่งกล้ามนะแต่เมื่อกี้แค่ไม่คาดคิดเฉยๆไม่ถนัดอ่านไง
นี่ไงเขาแบบดูเราเหลี่ยม ดูเหลี่ยม
ใช่เราเราไม่ถนัดค่ะ <laughs> เราไม่ถนัดอ่านไงจูเราแบบถนัดแบบต่อยอย่างเดียวไง
เออเน้นเบ่งง่ามาแล้วแบบขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็แบบขอบคุณอากล้วยด้วยที่แบบมาเล่นด้วยกันวันนี้
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับ
ใช่เพราะว่าแบบคลิปจูจบแล้วไปต่อกันที่คลิปกล้วยนะคะแบบว่าอย่าลืมไปดูด้วยไม่รู้ว่าใครจะตัดเสร็จก่อนด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจูลงก่อนอ่ะผมตัดเสร็จก่อนผมก็ดองไว้ก่อนอ่ะสบายแล้ว
โอเครับทราบ
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ